โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆทุกผู้ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nest NS TV อีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมและรู้สึกการเล่นตัวละครแบบนี้รู้สึกชอบวิธีการเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับผมมาก็ใกล้จะถึง 500 sub แล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ 440 sub นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามได้ไป 500 sub พร้อมๆกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับตัวละครนิโคโรบินนะครับผมตัวละคร สมาชิกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางคนที่ 6 นะครับผมมาดูกันว่าผมจะแพ้หรือจะชนะไปทั้งหมดกี่เกมนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่านิโคโรบินนี่ผมเล่นล่าสุดก็น่าจะหลายหลายไม่ใช่หลายดิหลายวันแห่หลายครั้งแล้วนะครับผมก็เลยมาลองทำคลิปเนื่องจากตอนไม่อัดคลิปนะเล่นโคตรโหดแต่ตอนอัดคลิปนี้จะโหดแค่ไหนต้องมาดูกันนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ถามว่าเล่นบ่อยไหมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยหรอกเนื่องจาก ID รองที่มีตัวเนี้ยเวล100นะครับผมได้ขายไปแล้วนะครับผม ID ตัวนั้นนะก็ตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่ใน ID หลักนะครับผมเพิ่งเวล100แล้วก็ลองเล่น 2-3 ตาก็เลยมาอัดคลิปรีวิวเลยดีกว่าว่าเวล100แล้วผมจะเล่นได้โหดเท่าตัวละครตัวนี้มันเวล100จริงๆหรือเปล่านะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่เป็น main นิโคโรบินแล้วมาดูคลิปนี้รู้สึกไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมถ้าเล่นกึ่งๆกลางๆนะครับผม มาดูในเกมกันต่อดีกว่านะครับผมหลังจากอธิบายไปอย่างยาวนานในเกมที่1นะครับผมก็เก็บไปหลายตัวแล้วละมั้งครับผมขอตีพนาหน่อยแล้วตีพนาหน่อยครับผมครั้งที่3ก็คือจะใช้มือผลักออกไปข้างหน้านะครับผม skill ที่1ก็คือกดแช่ไว้นะฮะแต่ว่าผมชอบหลงแบบกดทีเดียวอ่ะ <laughs> ไม่ชอบกดค้างนะครับผมชอบกดทีเดียวนะครับผมมาครับตรงนี้มีประเด็นหรือไม่เอ่ยสงสัยจะมีประเด็นนะครับผมยกไป1ทีนะครับผมดอทรบ1ทีนะครับผมขอถอยออกมาจากโกดีโรเจอร์ก่อนนะฮะเฮ้ยฝั่งนั้นมีประเด็นนะฮะเจอกับโลโลโนอาโซโลนะครับผมขอตบเด้งเลือดหน่อยขอตบเด้งเลือดหน่อยขอตบเด้งเลือดหน่อยครับผมตบเด้งเลือดตบเด้งเลือดนะครับผมโดนไม่โดนไม่รู้นะครับผมจังหวะนี้ขอยกไป1ทีโอ้โดน โอเด้งลาดไปเฉยนะฮะโอ้โหว่าจะยกเฉยๆเฉยๆนะฮะผมตอนนี้แต้มเราอยู่ที่ 4,224 แต้มนะครับผม บอกเลยว่าตัวละครโรบี้นั้นคือ skill มันจะเป็นระยะไกลนะครับผมเราจะไม่สามารถ เล่นในระยะประชิดได้นะครับผมถ้าเกิดไปสู้ ตัวต่อตัวกับพวก โรเจอร์แชงหรือพวก EX นะครับผมเราจะสู้ค่อนข้างยากนะครับผมหรือค่อนข้างลำบากนั่นเองนะครับผมแต่ระดับผมแล้วนั้นคือเก่งมากพอเนี่ยครับผมรู้ว่าการใช้ Perfect Dodge มันทำ Perfect ยังไงนะครับผมขอตบหนึ่งทีหน่อยตบหนึ่งทีหน่อยผม Perfect Dodge หนึ่งทีนี้ไม่โดน damage ครับผมตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ตีธรรมดาผม dodge หลบหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดาอีกรอบตีธรรมดาอีกรอบครับผม KO ไปหนึ่งตัวนะฮะ สำหรับโกดีโรเจอร์โอ้โหฝั่งนั้นตายหมดเลยอะครับทุกคนจบสกอร์ไปที่ 3-2 นะครับผมสำหรับเกมที่ 1 ของเรานะฮะฝั่งนั้นถึงกับมุงเลยนะครับผม MVP ก็เป็นของ Nest NS TV นะครับผมเล่นโหดขนาดนี้ไม่ได้ M ก็เวอร์แล้วนะฮะ ก็จบสกอร์ไปที่ 3-2 นะครับผมสำหรับเกมที่ 1 เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมที่ 2 กันว่าจะแพ้หรือจะชนะนะฮะบอกเลยว่าตัวละครพวก Legend พวก step พวกไม่ใช่ EX เอามาเล่นถ้าเกิดตบ EX ได้นี่คือโคตรสะใจเลยนะครับผมแถมมันก็เล่นสนุกด้วยแหละนะครับผมมาเล่นสนุกนะถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นแบบขำๆนะครับผมไม่ค่อยซีเรียสเอาตัวแปลกๆมาเล่นโดยที่ไม่ต้องพึ่งพา EX ก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับผมอย่าไปซีเรียสว่าเราต้องชนะตลอดนะครับผมเพราะว่าเกมมันก็มีแพ้มีชนะเป็นบ้างครั้งคราวแต่ถ้าเกิดว่ามันแพ้มากเกินไปก็ให้ตัดเกมทิ้งแล้วไปทำอย่างอื่นนะครับผมเชื่อผมนะฮะ <laughs> นะครับผมมาเราดูในเกมที่ 2 กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเจอกับราชาโจรสลัดขอท้าย Perfect Dodge 1ทีนะครับผมแล้วก็เบิกบาน1รอบนะครับผม dodge หลบ1ทีจังหวะนี้เราจะใช้ skill ที่2แล้วกดตบตบตบพัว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 โอ้โห ติดมือนะฮะโอ้โหติดมือเสียดายจ้าเสียดายจ้าเอาอยู่ไหนละโอ้อยู่นั่นนะฮะเราจะยอมสู้กับมันไหมน้องหลบหนึ่งทีขอตีธรรมดาหน่อยโอ้โหโดนคามูซาลีเกือบตายครับผมเกือบตายโดนหลบหนึ่งทีแล้วก็เบิกบะ โดนขัด skill นะฮะผมมันต้องเล่นแบบระยะนะครับแต่ว่ากราฟมาแบบนี้มันน่าจะลิงผมแน่เลยนะฮะมันคงไม่เล็งซันจิอย่างแน่นอนนะผมเพราะว่าผมเลือดนั้นน้อยแล้วนะฮะต้องรอ skill ที่1นะครับผมเพื่อจะได้ตบโบบาโบบาเพื่อเร่งเลือดนะครับผมแต่กราฟมันคงไม่รอให้ใช้ skill นั้นหรอกนะครับผมโอ้โหโดนกราฟเวล85ฆ่าตายครับผมโอ้โห มันน่าเจ็บใจชำยัดเจยเจ็บใจชะมัดเลยนะครับผมมาตรงกลางมีประเด็นแบบนี้นะครับผมเราจะรอจังหวะเตะแล้วแชงเราก็ตุยไปแล้วนะครับผมโอ้โหเบิกบานตรงน้ำแข็งบ้าไปแล้วโอ้โห ไอซ์บอลโคตรไกลโคตรแรงเลยนะครับผมแต่หวังว่าศัตรูจะไม่เห็นผมนะครับผมเพราะผมจะทำตัวเล็กๆนะฮะผมเอ้าคามุสลีไปแล้วคามุสลีไปแล้วตบปัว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 บัวบัวเอาล้มนี่ว่าล้มนี่ว่าโดนล้มหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ผลักไปหนึ่งทีครับผมเอ้าไม่ล้มเฉยไม่ล้มแบบนี้ก็เบิกบานไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผม KO ไปหนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้สกอร์เราค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับผมดอทลบหนึ่งทีก่อนแล้วกันนะฮะเนื่องจากเราน่าจะแพ้ 5-0 แน่ๆเลยนะครับไม่ใช่ดิไม่ใช่ 5-0 ดิ 0-5 แน่ๆเลยนะครับผมดอทลบหนึ่งทีนะครับผมตีธรรมดาเราตีธรรมดาโอ้โห เรียบร้อยครับผมเกมที่2จบสกอร์ไปที่ 0-5 นะครับผมย่ำแย่สุดๆเลยนะครับผมสำหรับเกมที่2ของเรานะฮะโอ้ไคโดวิ่งน่าจะเล่นไม่ได้แล้วแหละนะฮะ สำหรับไคโดวิ่งนะไคโดวิ่งผมว่าเล่นไม่ได้ถ้าเจอไอ้คูซันอะโดดลงไปคือติดน้ำแข็งอะ น่าเสียดายนะครับผมในยุคนี้มันเล่นค่อนข้างยากหลายๆตัวนะครับผมหลายๆตัวก็ต้องโดน nerf โดนปรับนะครับผมเนื่องจากบางตัวมันก็โกงเกินไปนะครับผมมาดูในเกมที่3กันนะครับผมเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับผมนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มองหา ID ดองเพชรสุดคุ้มนะครับผมไว้สุ่มเล่นๆไว้สุ่มทำคลิปไว้สุ่มเป็น ID หลักเป็น ID รองโดยที่ไม่ต้องรอเกมแจกเพชรนะครับผมมีร้าน ID ดองเพชรมาแนะนำนะฮะร้าน One Fit Shop นะครับผมเขามี ID ดองเพชรมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS นะครับผมราคาเริ่มต้นที่10 บาทนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับผมร้าน One Fit Shop นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันต่อดีกว่านะผมในเกมที่3เรานั้นผมขอชนะแล้วกันนะฮะถ้าเกิดแพ้2ตาติดนี่มันจะอาถรรพ์เกินไปนะครับผมนะฮะ ก็อย่า <coughs> ไอ <coughs> สำลักทุกคนขออภัยด้วยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าเราเล่นเกมนี้มันก็มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมบางวันเราเล่นก็อาจจะชนะตลอดแต่บางวันเราเล่นเราก็อาจจะแพ้ตลอดนะครับผมเราก็ไม่ได้กากหรือเล่นกากนะครับผมก็แล้วแต่เกมนะเพราะว่าเกมนี้มันเล่นด้วยความสามัคคีนะครับผมนะฮะตอนนี้เรายังคิวใครไม่ได้เลยนะครับผมในเกมที่3ของเราหวังว่าเราจะเฉิดฉายได้นะครับผมขอยกไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผม <laughs> ยกโคตรแรงนะครับผมอันเบอร์ตุยไปนะครับผมขอตบบัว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 ตบบัวบัวไปหนึ่งทีนะครับผมเจอกับคาคุเจอกับคาคุเจอกับคาคุเหรองั้นขอดึงธงก่อนแล้วกันนะฮะหวังว่าคาคุตัวนี้จะป้องกัน ว่าจะฝากฝันคาคูฝั่งเรานะครับผมแต่คาคูฝั่งเราก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วผมก็ตามไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโดนซาโบนะครับผมคณะปฏิวัตินะฮะจักรพรรดิเพลิงอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเกมมันเพิ่งเริ่มไอ้น้องเดี๋ยวเกมที่3นี่พี่จะแสดงให้ดูพ่อหนุ่มมาครับผมเดี๋ยวเราจะมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะเนื่องจากมีคู่สัตว์โอ้โหลืมไปว่ามันมีฮาคินะฮะขอตบบัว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 เรียบร้อยครับผมโดนฟตุชชี่ last shot ไปหนึ่งทีนะครับผมตบตั้งนานไม่ได้ kill นะครับผมบอกเลยว่า damage ที่ได้รับน่าจะเป็น damage จากผมทั้งนั้นเลยนะครับผมอ้าวลูกคาคุกำลังจะตายครับผมไม่ตายเฉยเลยนะฮะไม่ตายแบบนี้ก็ล้อลมหนึ่งทีก่อนไม่ขอเล่นด้วยดีกว่าไม่ขอเล่นด้วยเราต้องใช้ skill เพื่อจะ สู้กับมันนะฮะเนื่องจาก skill ของมันมันเด้งเลือดนะครับผมแถมติ่มไม่ใช่ติ่มมาสิตีกลุ่มหมวกฟางแรงด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่ม CP9 รุจินะครับผมหรืออีกชื่อก็คือคาคุนั่นเองนะครับผมอายีราฟนะยีราฟต้องเจอกับ โลโลดัวเซโรแล้วเขาตบบัวบัวบัวเด้งเลือดสู้ดีมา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 ดีเขาตบบัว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 ไปหนึ่งทีครับผมอ้าวใครเอ่ยใครเอ่ยครับผมโอ้เกือบได้ kill ในวินาทีสุดท้ายนะครับผม นะฮะจบสกอร์ไปที่ 3-2 นะครับผมสำหรับเกมที่ 3 ของเรา MVP ก็เป็นของโรบินหมายเลข8นะครับผมไม่ใช่โรบินนี้ DDS TV เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครนิโคโรบินสายหมัดสีฟ้านะครับผมก็เล่นได้เท่านี้แหละนะครับผม <laughs> อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับผมก็พอเล่นได้มีแพ้บ้างมีชนะบ้างเป็นธรรมดานะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดผิดติดติดขัดขัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นตัวละครตัวนี้นะสำหรับผมแล้วก็ legend หลาย ๆ ตัวอย่างเช่นพวกกาบา พวกโคบี้พวกนู่นนี่นั่นเนี่ยคือมันเล่นได้นะครับผมสามารถตบ EX ได้เลยก็ว่าได้ไม่จำเป็นต้องแบบไป ฉันต้องได้ EX เพื่อจะได้ขึ้น NS ก็มันก็ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับผมก็ 50 50 ก็คือเล่น EX 1 เล่น EX 50 50%เล่นพวกตัว step พวก legend ธรรมดา 50%นะครับผมมันจะได้แบบเกมID ของคุณจะไม่ได้น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับผมถ้าเกิดเล่นแบบนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดผมพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Nest NS TV กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายและอย่าลืมอุดหนุนร้านวันฟิชช็อปกันด้วยนะครับผมคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย